อ่ะ ก็เมื่อวานเราได้จบที่กราฟ action potential ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง action potential เราก็จะแบ่งด้วยกันทั้งหมด ห้า ระยะ นะ ระยะที่หนึ่งเราเรียกว่า resting potential เนาะ เป็นระยะพัก ระยะที่สองคือ depolarization ช่วงแรกนะคะ ช่วงที่จะต้องเกิด ความต่างศักย์จะต้องถึงจุด threshold ระยะที่สามคือ depolarization ช่วงหลัง ค่ะ แล้วก็ระยะที่สี่คือ repolarization แล้วก็ห้า hyperpolarization นะคะเป็นสามระยะ นะ นี่คือค่าความต่างศักย์ที่เปลี่ยนแปลงที่เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ จะเห็นได้ว่าการทั้งหมด ห้า ระยะเนี่ยจะ อยู่ในช่วง ทั้งหมดประมาณ หก ช่วงเวลานะคะ ก็คือ หก millisecond นะ นี้ เราจะมาต่อวันนี้ก็จะมาดูในเรื่องของ การ ทำงาน การถ่ายทอดกระแส การนำกระแสประสาท ในเรื่องของการนำกระแสประสาทนะคะ เมื่อเซลล์ประสาทเกิด action potential อย่างเช่นบริเวณนี้แต่ว่าเกิดขึ้นนะคะ เดนไดรต์รับการกระตุ้นจากสิ่งเร้า แล้วก็ เกิดกระแสประสาทขึ้น ก็ส่งต่อมาเรื่อยๆ อย่างก็จะมาถึงจากผ่านตัว cell body แล้วก็ส่งถูกส่งต่อมายังแอ็กซอน ถ้าเกิดว่าเราดูว่าสมมติว่ากระแสประสาทมาถึงบริเวณแอ็กซอนนะคะ บริเวณนี้ จะเกิด action potential ถูกไหมคะ ก็คือโซเดียมไหลเข้ามานะ เข้าไปภายในแอ็กซอนนะทีนี้พอโซเดียมเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือหลังจากตรงนี้จะเป็นระยะ depolarization หลังจากเกิดระยะ depolarization ก็จะเกิดระยะ repolarization ใช่ไหมคะ ส่วนนี้อ่าหลังจาก D O นะคะ ถัดมาตรงตำแหน่งเดิมก็จะเกิดระยะ re O ไหมคะ โซเดียมไหลออกเป็นระยะ repolarization เช่นบริเวณถัดไปก็จะได้รับการกระตุ้น บริเวณถัดไปก็จะเป็นระยะ depolarization จะ เกิดต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมคะอ่าเช่นเดียวกันเมื่อบริเวณนี้บริเวณที่สองบริเวณถัดไปเนี่ยเกิด depolarization บริเวณแรกเกิด repolarization ใช่ไหมคะอ่า หลังจากนั้น บริเวณที่สองจะเกิดระยะ repolarization ถูกไหมคะส่วนแรกเดิมก็จะเป็นระยะ resting ต่อ อ่า resting เพื่อที่จะได้รับการกระตุ้นใหม่ต่อนะคะ กระแสประสาทก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆระยะ ระยะ depolarization จะเหนี่ยวนำให้เกิด ระยะ repolarization ก็จะเหนี่ยวนำให้บริเวณถัดไปเกิดระยะ depolarization ต่อนะคะ ดังนั้นการนำกระแสประสาทจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง <coughs> ต่อเนื่องในบริเวณของเยื่อหุ้มเซลล์ไปจนถึงแอ็กซอนไปจนถึงปลายใช่ไหมคะอ่า เดี๋ยวเรามาดูภาพ ขยายนิดนึงอย่างที่ครูอธิบายนะคะเดิมบริเวณตรงนี้นะคะซึ่งก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะอ่ากระแสประสาทก็จะเคลื่อนที่มาเรื่อยๆอ่าถ้าเราถ้าเรามาพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นณตรงนี้เดิมเกิดตอนบริเวณระยะพัก resting หลังจากนั้นก็จะเป็นระยะ depolarize ใช่ไหมคะอ่าระยะ depolarization เกิดขึ้นในขณะที่บริเวณอื่นที่ไม่มีอะไรที่ นอกเหนือก่อนหน้าหรือหลังนะคะก่อนหน้าหรือหลังก็จะเป็นระยะพักเมื่อ depolarization เสร็จเรียบร้อยกราฟจะอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เมื่อบริเวณจุดนี้ลงมาลงมานั่นก็คือจะเป็นระยะ repolarization บริเวณถัดไปก็จะเกิดระยะ depolarization นะคะอ่า เป็นช่วงช่วงไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะเคลื่อนเซลล์ประสาทก็จะเคลื่อนที่จากตรงนี้ไปจนถึงปลายประสาทอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วเรียกว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คือการเป็นคลื่นนะคะเกิดเป็นคล้ายๆคลื่น ทีนี้ ภาพนี้เป็นแอ็กซอนที่ ไม่มี myelin sheath ใช่ไหมคะไม่มี myelin sheath อ่าไม่มีไมอีลินแต่ การเกิดกระแสประสาทการนำกระแสประสาทก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ามีการเกิดมีไมเส้นใยแอ็กซอนมี myelin sheath เนี่ย ก็จะทำให้การนำกระแสประสาทก็จะเกิดขึ้นเร็วนะคะ อ่าเราจะเรียกการเคลื่อนที่ในบริเวณแอ็กซอนที่มีการ ที่มีเยื่อ myelin sheath ที่ขึ้นทำให้เกิดการเคลื่อนที่เร็วเนี่ยเรียกว่า saltatory conduction นะคะ เดี๋ยวมาดูภาพ อันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า แอ็กซอนที่มี myelin sheath ตัว myelin sheath เนี่ยจะมีคุณสมบัติก็คือเป็นฉนวน เพราะฉะนั้นบริเวณที่เกิดกระแสประสาทจะไม่ได้เกิด ต่อเนื่องไปเรื่อยๆแบบนี้ แต่จะเกิดจากจะเกิดการ ข้ามกระโดดข้ามนะคะ กระโดดข้ามทำให้ความเร็วในการนำกระแสประสาทเร็วยิ่งขึ้นนะคะ อ่า ครูมีภาพเปรียบเทียบระหว่างเกิด การนำกระแสประสาทอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าบริเวณแอ็กซอนไม่มี myelin sheath ใช่ไหมคะ แต่ภาพนี้คือมี myelin sheath นะคะ ก็จะทำให้ มันเคลื่อนที่เร็วอย่างไรนะมาดูนะวินาทีที่หนึ่ง millisecond นะคะ กระแสประสาทเกิดขึ้นตรงนี้ถูกไหมคะ ก็จะชักนำให้เกิดอย่างต่อเนื่องบริเวณนี้นะคะ เคลื่อนที่ไปตามระยะ action potential ถูกไหมคะ ฝั่งนี้ก็เมื่อเวลาผ่านไปห้ามิลลิวินาที อ่าห้ามิลลิวินาที กระแสประสาทอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะสิบมิลลิวินาทีอยู่ตรงนี้ นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มี เมื่อไหร่มี myelin sheath กระแสประสาทจะเกิดการนำแค่บริเวณ Node of Ranvier เท่านั้นนะคะอ่า ในตอนที่หนึ่งมิลลิวินาทีอยู่ตรงปลายที่เป็น axon hillock ถูกไหมคะอ่าหลังจากนั้นผ่านไปห้าวินาทีก็อยู่ตรงตำแหน่งนี้นะคะอ่า พอผ่านไปสิบ มิลลิวินาทีปรากฏว่ากระแสประสาทเคลื่อนที่เร็วยิ่งขึ้นไปอีกเกือบจะถึงปลายประสาทแล้วนะคะอ่านี่คือ ความ คุณสมบัติของ myelin sheath นะคะทำให้กระแสประสาทเคลื่อนที่ได้เร็วยิ่งขึ้นนะ ทีนี้พอ ก็ดีนะคะลุงพอกระแสประสาทเคลื่อนที่มาถึงบริเวณปลายแอ็กซอนพอมาถึงตรงนี้นะมาถึงจุดนี้มันก็จะมีจะต้องส่งต่อไปยัง เดนไดรต์หรือไปยังเซลล์กล้ามเนื้อถูกไหมคะหน่วยปฏิบัติการก็แล้วแต่ประเภทแล้วแต่ตำแหน่งที่อยู่ใช่ไหมบริเวณนั้นก็จะต้องมีการถ่ายทอดกระแสประสาทระหว่างเซลล์ประสาทนะคะซึ่งเราเรียกว่าการไซแนปใช่ไหมคะ ดังนั้นเซลล์ประสาทบริเวณนี้เราก็จะเรียกถ้าเกิดว่าผ่านการไซแนปบริเวณนี้ก็จะเรียกว่าเซลล์ประสาทหลังก่อน ก่อนไซแนปแล้วก็เซลล์ประสาทหลังไซแนปนะคะ เมื่อกระแสประสาท เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็คือเมื่อกระแสประสาทเคลื่อนที่ส่งมาถึงตรงนี้ก็จะมีสารสื่อประสาทที่ถูกสร้างอยู่ในเวสิเคิลตรงปลายของแอกซอน จะเคลื่อนที่เคลื่อนที่นะคะเคลื่อนที่มารวมกับเยื่อหุ้ม เซลล์ ตรงนี้แล้วก็ปล่อยสารสื่อประสาทออกมาอ่าปล่อยออกมาตรงบริเวณไซแนป synaptic cleft นะคะก็คือช่องว่างตรงปลายประสาทนี้อ่าเยื่อหุ้มเซลล์ก็หายไปทีนี้ตัวสารสื่อประสาทนี้ก็จะมีโปรตีนตัวรับที่บริเวณของ เซลล์ประสาท อีกเซลล์หนึ่งถูกไหมคะจะมีโปรตีนมารับทำให้ช่อง จากเห็นได้ว่าตอนแรกช่องนี้ปิดใช่ไหมพอได้รับสารสื่อประสาทมามาเชื่อมต่อกันเนี่ยช่องตัวนี้ก็จะเปิดก็จะทำให้สารเคมีหรือไอออนต่างๆผ่านเข้าไปได้ก็จะไปเป็นการกระตุ้นเซลล์อีกถัดไปนะคะ นี่คือทีนี้การไซแนปเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองชนิดนะคะแบบแรกคือ chemical synapse แบบที่สองคือ electrical synapse แบบ chemical synapse เป็นอย่างไรนะคะ อ่าส่วนใหญ่ก็จะเจอในสิ่งมีชีวิตในสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ Chemical synapse ก็อย่างที่บอกก็คือตรงปลายของแอกซอนก็จะมีสารสื่อประสาทนะ neurotransmitter อยู่ แล้วก็พอกระแสประสาท อ่า action potential เดินทางถูกนำมาถึงตรงบริเวณนี้ก็จะกระตุ้นให้สารสื่อประสาทเนี่ย ช่องตรงบริเวณนี้มีแคลเซียมเข้าไปก็กระตุ้นให้สารสื่อประสาทถูกปล่อยมายังบริเวณโปรตีนตัวรับของเซลล์ถัดไปนะคะซึ่งเราเรียกว่าเซลล์ประสาทหลังไซแนปนะเซลล์ประสาทหลังไซแนปอันนี้เป็นเซลล์ประสาทก่อนไซแนปใช่ไหมคะตรงนี้นะนี่คือก่อนไซแนปอันนี้คือหลังไซแนป อ่า อันนี้ก็จะใช้สารเคมีในการส่งต่อกระแสประสาทนะคะส่วนอีกแบบหนึ่ง electrical synapse นะคะก็จะเป็นการส่ง อืม จะเป็นการส่ง action potential ไปเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าโปรตีนของทั้งเซลล์ประสาทก่อนไซแนปกับหลังไซแนปเนี่ยอยู่แนบชิดติดกันนะคะ เหมือนกับว่าเป็นเยื่อหุ้มเดียวกันเนาะ ก็เลยทำให้มีช่องทาง เพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะส่ง action potential ไปได้นะคะ ตัวอย่างเซลล์พวกนี้ที่เป็น electrical synapse ก็คืออย่างเช่น เซลล์ที่อยู่บริเวณกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ ต้องการความรวดเร็วมากกว่าเนาะ กล้ามเนื้อหัวใจ ก็จะใช้ ไซแนปประเภท electrical synapse หรือในบริเวณสมองนะคะ บางที่ที่ต้องใช้ การสั่งการอย่างรวดเร็วนะคะ ทีนี้เจ้าตัวการไซแนปที่จะต้องใช้สารเคมีนะคะ เราจะเรียกว่าสารสื่อประสาทใช่ไหมคะอ่าสารสื่อประสาทนี้ มันมองเห็นเลยเหรอสารสื่อประสาทนะคะ จะปล่อยออกมาเพื่อระงับนะคะ บางอย่างก็ระงับทำให้เรารู้สึกว่าจะสงบอย่างเช่นพวกนิโคติน สารบางชนิดขออภัยโลกสารบางชนิดเนี่ยก็จะถ้าสมมุติว่าเรากินเข้าไปหรือเราเสพเข้าไปก็จะมีผลต่อการระงับไม่ให้สารสื่อประสาทเนี่ยปล่อยออกมาเซลล์ประสาทก็จะไม่ได้รับการกระตุ้นใช่ไหมคะอย่างเช่นพวกนิโคตินคาเฟอีนแล้วก็แอมเฟตามีนพวกนี้นะคะก็ สารพวกเอ่อ สารพวกนิโคตินเอาใหม่ ก็คือสารสื่อประสาทที่ถูกส่งมาใช่ไหมคะอ่าถ้าเวลาเรากินยาบางชนิดเนี่ยอย่างเช่นพวกยา นอนหลับอย่างเงี้ยก็จะระงับไม่ให้เซลล์ประสาทเนี่ยปล่อยสารสื่อประสาททำให้เราง่วง นะแต่บางชนิดถ้าเราได้รับไปก็จะทำให้ สารสื่อประสาทถูกส่งไปกระตุ้นให้แอกซอนปล่อยสารสื่อประสาทตลอดเวลาเราก็จะไม่หลับไม่ง่วงตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นพวก นิโคตินคาเฟอีนแอมเฟตามีนหรือสารที่อยู่ในกัญชาพวกนี้เนาะอ่า ซึ่งการทำให้เกิดการตื่นตัวเนี่ยก็จะทำให้หัวใจเต้นเร็ว เซลล์ประสาทจะได้รับการถูกกระตุ้นตลอดหรืออย่างเช่นพวกแบบฮอร์โมนแห่งความเครียด เนาะ ก็กระตุ้นให้เราตื่นตัวตลอดเวลานะคะหรือสารที่แบบ หลังจากการออกกำลังกายเอนโดรฟินอย่างนี้นะคะก็กระตุ้นเหมือนกันแล้วก็ทำให้เราเกิดรู้สึกมีความสุข อ่า อ่ะทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการถ่ายทอดกระแสประสาทนะคะ นักเรียนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ ทีนี้ถ้าไม่มีเดี๋ยวครูจะขอเสริมในเรื่องของเอ่อส่วน โครงสร้างที่ ใช้ ช่วยในการทำงานของเซลล์ประสาทนะคะ ห้องนี้ยังไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือว่าเซลล์เกลี่ยใช่ไหมคะ โครงสร้างของเซลล์ประสาทที่ ปกติแล้วเซลล์ประสาทก็คือจะทำหน้าที่ในการรับ ความรู้สึกแล้วก็ตอบสนองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นหน้าที่อื่นๆอาจจะต้องทำได้ทำได้ไม่เต็มที่ก็จะต้องมีเซลล์ที่จะมาช่วย support ซึ่งเราเรียกว่าเซลล์ค้ำจุน เซลล์ค้ำจุนเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามชนิดนะชนิดแรก ชนิดแรกคือ neuroglia ชนิดแรกคือ neuroglia นะ neuroglia จะแบ่งออกเป็นสี่ชนิดย่อยนะคะพวกแรกเรียกว่า astroglia หรือ astrocyte ก็พวกนี้ตามชื่อเลย astro มีรูปร่างคล้ายดาวนะคะ cyte หรือ glia นี่แปลว่าเซลล์ใช่ไหมคะอ่า astrocyte ควบคุมการซึมผ่านเข้าออกของสาร สารเคมีหรือสารอาหารนะคะจากเส้นเลือดที่นำที่เราได้มาเนี่ยมาสู่เนื้อเยื่อของประสาทนะคะ ส่วนเซลล์ที่สองเรียกว่า oligodendroglia นะคะ oligodendroglia พวกนี้จะเป็นเซลล์ขนาดเล็กๆอ่าหน้าที่ของมันก็จะเหมือนกับเซลล์ชวานแต่ว่าตรงบริเวณตำแหน่งต่างกัน หน้าที่เหมือนเซลล์ชวานนั่นก็คือการสร้าง myelin sheath นะคะ บริเวณที่สร้างก็คือส่วนเป็นส่วนประสาทส่วนกลางนั่นก็คือพวกสมองใช่ไหมคะประสาทเซลล์ประสาทส่วนกลางก็คือสมอง ระบบประสาทส่วนกลางก็อย่างเช่นสมอง ตัวที่สามคือไมโครเกลีย ไมโครเกลียนี้จะทำหน้าที่ในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่อาจจะมีมากับอะไรก็ตามหรือถูกเข้ามาอย่างบางบางกรณีอย่างเช่น เจอพยาธิอยู่ในสมองอย่างเงี้ยไมโครเกลียกินแล้วก็กินไม่ไหวนะคะ หรือเซลล์สมองเซลล์ประสาทที่ตายแล้วอ่าส่วนที่สี่คือ ependymal ependymal นี้เป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการสร้าง แล้วก็ดูดซึมน้ำไขสันหลังนะคะ ส่วนใหญ่จะพบที่บริเวณช่องว่างภายในสมอง ก็จะพบเซลล์ ependymal นะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นส่วนโครงสร้างของเซลล์ประสาท neuron กับนิวเอ่อ neuroglia นะคะ ก็คือเซลล์ glia อ่าตัวแรกที่ครูพูดไปแล้วก็คือ astrocyte ตัวที่หนึ่งรูปร่างกับคล้ายๆดาวก็คือตัวนี้นะคะทำหน้าที่ควบคุมสารเคมีจากเลือดไปยังบริเวณไปยังภายในเซลล์นี้นะคะ ต่อไปตัวที่สอง oligodendrocyte oligodendrocyte อันนี้ก็จะมีเป็นขนาดเล็ก แล้วก็ทำหน้าที่ในการสร้าง myelin sheath นะตัวที่สาม microglia microglia ก็ทำหน้าที่ในการทำความสะอาดนะ ตรวจจับสิ่งแปลกปลอมทำลายนะคะ ที่หายไปก็คือ ependymal เนาะไม่ได้แสดงในภาพนี้นะคะ ตัวที่สองเซลล์ค้ำจุนตัวที่สองคือเซลล์ชวาน อย่างที่บอกเซลล์ชวานคือสร้างสร้าง myelin sheath นะคะ แต่เป็นสร้างที่ระบบประสาทภายนอกต่างกับ oligo อะไรเอ่ย oligodendrocyte สร้าง myelin sheath ที่ระบบประสาทส่วนกลางนะคะ อันนี้ระบบประสาทภายรอบนอกนะ ต่อไปเซลล์ที่สามคือ satellite อ่าเป็นเซลล์ที่คอยค้ำจุนอยู่ในระบบประสาทปมประสาท บริเวณปมประสาทเราก็จะพบที่ไหนคะ ปมประสาทก็คือไขสันหลังเนาะ บริเวณไขสันหลังนะคะอ่าคอยประสานงาน คอยส่งอาหารก็ตามอ่ะทีนี้เรามาดูลักษณะของเซลล์นะคะ อ่านี่เป็นเซลล์ satellite นะคะที่บอกว่าพบที่ปมประสาทนะก็จะคอยค้ำจุน ตัวเซลล์ประสาทนะคะ ที่บริเวณเซลล์ประสาทรอบนอกก็จะมีเซลล์ satellite แล้วก็มี myelin sheath ที่สร้าง myelin sheath กับแอกซอนนะคะส่วนระบบประสาทส่วนกลางที่เราพบก็บริเวณตรงเซลล์ประสาทเนี่ยจะพบเซลล์ค้ำจุนมี astrocyte มีอะไรอีกเอ่อ oligodendrocyte อ่ามี microglia แล้วก็มี ependymal นะซึ่ง ependymal จะอยู่บริเวณช่องว่างของเซลล์ประสาทนะคะ ทำหน้าที่ในการสร้าง น้ำไขสันหลัง อ่ะนี่เป็นภาพเปรียบเทียบทั้งหมดเลยนะคะก็ คือภาพเดิมนั่นแหละตรงบริเวณเซลล์ประสาทระบบประสาทส่วนกลางระบบประสาทส่วนกลางจะเจอเซลล์ค้ำจุนอยู่สี่ชนิดนะคะส่วนระบบประสาทรอบนอกส่วนนอกนะคะก็จะมีเซลล์ค้ำจุนอยู่สองชนิดด้วยกันนะก็ satellite กับชวานนะคะ โอเค นักเรียนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ สำหรับ การทำงานของกระแสประสาท ถ้าไม่มีครูก็จะจบบทเรียนในวันนี้ตรงนี้แล้วก็คาบต่อไปเราจะขึ้นในเรื่องของ ศูนย์ควบคุมระบบประสาทก็จะมาถึงในเรื่องของสมองไขสันหลังส่วนประกอบของสมองเป็นอย่างไรนะคะ โอเคค่ะถ้ายังไงก็สำหรับวันนี้ ขอสวัสดีนะคะ